สวัสดีครับ พบกับผมเฮียปั้นทันเกม วันนี้ผมมองไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่ระหว่างทางด้านโคเวนที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สถิติการเจอกันของคู่นี้ครับโคเวนที่ครับ ห้า นัดล่าสุดครับชนะ สอง เสมอ สอง แบล็กเบิร์นยังไม่เคยชนะโคเวนที่เลยใน ห้า นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาทั้งในบ้านและนอกบ้าน ส่วนฟอร์มเจ้าบ้านอย่างโคเวนที่ครับแพ้ไป สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่ชนะใครเลยใน ห้า นัดล่าสุดในบ้านทั้งนอกบ้าน ฟอร์มถือว่าแย่มากครับ ยิงคู่แข่งได้ หนึ่ง ลูกต่อ หนึ่ง นัด ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะควีนปาร์คเรนเจอร์ไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง และได้ความมั่นใจกลับมาเยอะอยู่พอสมควร ดูจากภาพรวมนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์น่าจะมาเอาชนะได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ส่วนใครที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องครับ แอดไลน์เข้ามาเลยได้ที่ แอท เอช พี สองสอง ได้เลยครับ ขอบคุณครับ